อะไรลูก พ่อยังนอนอยู่เลย อั่งเปา พ่อยังนอนอยู่เลยลูก หนูจะไปไหน เดี๋ยวค่อยไปใส่บาตรลูกยังตี 4กว่าเองครับ โอ้ลูก เพิ่งตี 4กว่าเองครับ นอนก่อนได้ไหม โอ้พ่อยังง่วงอยู่เลยครับ อั่งเปา พ่อนอนก่อนได้ไหม เดี๋ยวค่อยไปลูกยังไม่ถึงตี 5เลย นะเดี๋ยวค่อยไปใส่บาตรนะลูกนะ พ่อรู้แล้วว่าหนูอยากใส่บาตรลูก รอหน่อยนะลูกนะ รอหน่อยนะพ่อขอนอนอีก10 นาทีได้ไหม ได้ไหมครับ นะเดี๋ยวพ่อค่อยออกไปใส่บาตรนะครับนะ นะครับ ได้ไหม พ่อนอนก่อนนะ ได้ไหม ได้ไหมลูก โอเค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 ไปไปไปลูกไปไปไปรอไป ไปรอนอกบ้านไปดีครับ โอเคโอเคไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้อย่าโกรธอย่าโกรธพ่อนะอย่าโกรธพ่อนะโอเคโอเคไปไปแล้วลูกไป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 
โอเคได้เวลาแล้วลูก
อั่งเปาครับเดี๋ยวอั่งเปานั่งรอพ่อก่อนนะลูกหนูจะกระโดดทำไมล่ะลูกใจเย็นๆครับใจเย็นๆยังไม่สว่างเลยครับเดี๋ยวพ่ออาบน้ำแต่งตัวก่อนนะครับอั่งเปาใจเย็นๆลูกหนูต้องมีสมาธินะลูกนะหนูต้องมีสมาธิพ่อรู้แล้วว่าหนูอยากไปใส่บาตรหนูคิดถึงพระสงฆ์ลูกพ่อพาไปใส่บาตรแน่นอนนะลูกนะนั่งรอพ่อก่อนนะครับหนูใจเย็นๆลูกบอกพ่อแล้วอย่ากระโดดลูกเดี๋ยวขาแพงนะลูกนะ โอ้ยพ่อรู้ว่าหนูเป็นหมาที่ใจบุญมากลูกพ่อรู้แล้วครับพ่อก็บอกแล้วไงว่าพ่อจะพาไปเดี๋ยวพ่ออาบน้ำแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะลูกนะนั่งรอพ่อก่อนนั่งรอก่อนเร็วลูกนั่งรอก่อนรอก่อนนะครับรอก่อนเร็วๆรอก่อนไม่งั้นพ่อไม่รีบนะนั่งรอก่อนครับ นั่งรอก่อนบอกให้รอก่อนไงลูกหนูใจเย็นๆโอเคเดี๋ยวรอพ่อก่อนนะครับ
เอา เร็วๆลูก เร็ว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 
เร็วๆหลวงพ่อรอลูกเร็วๆโอ้โหเร็วๆลูก เร็วๆเอาเร็วๆ เปาหวานนี่ดิลูกเปา เปา เปาพระลูกไม่ได้ลูกเปา เปาพระลูกจะใส่บาตรอย่างนี้ลูก
โอ้มันกัดลากเลยเนี่ย
เปาเปาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นั่งรับพรเปา รับพรลูกรับพร บาง อ่างเปาเงียบๆครับ เงียบๆก่อนลูกนั่งนิ่งๆลูกนิ่งๆลูกมีสติลูกมีสติพระท่านให้พรลูกไม่ใช่ว่าให้หนูไปสวดแข่งกับพระลูกพระท่านกำลังให้พรลูกเงียบๆครับอ่างเปาดีๆลูกดีๆดีๆดีๆหนูปลุกพ่อมาแต่เช้าไม่ใช่มาทำแบบนี้นะลูก หนูมาทำบุญใส่บาตรนะลูกไม่ได้พาพ่อมาตกนรกนะลูกนะนะอ่างเปานิ่งๆลูกนิ่งๆดีๆลูกดีๆนะครับนั่งฟังรับพรลูกรับพรนะรับพรลูกนะ ครับน้องอ่างเปา หลังจากที่หนูไปกัดจีวรพระสงฆ์ตอนใส่บาตรวันนี้หนูได้รับกรรมที่หนูได้ทำไว้แล้วใช่ไหมลูก ไหนบอกชี้ว่าหนูไปโดนอะไรมา ไข่ของหนูหายไปหนึ่งลูกใช่ไหมลูก หนูสัญญาได้ไหมว่าหนูจะไม่ทำพระแบบนั้นอีก หนูจะได้ไม่ต้องโดนตัดไข่และต้องป่วยแบบนี้อีกนะลูกนะ นี่นะลูกนะนอนไปลูกป่ะ
อ่างเปาครับ พรุ่งนี้อ่างเปาไปใส่บาตรกับพ่อนะครับไปชุดนี้เลยนะครับหลวงพ่อเขาจะได้ภูมิใจกับหนูนะครับเอาไหมลูกเอาไหมเอาไหมครับ ชอบไหมครับโอ้ซุปเปอร์แมนของพ่อเก่งที่สุดเลยลูกเอาไหมลูกเอาขนมไหมเอานมไหมครับผมหรือจะเอากัญชาลูก